สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับช่องKappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงอาวุธ 3 ดาวที่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มานะครับควรเก็บเอาไว้และไม่ควรย่อยเด็ดขาดเลยนะครับเพราะอาวุธ 3 ดาวที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับเป็นอาวุธ 3 ดาวที่ถึงจะอยู่ใน late game อย่างผมนะฮะถึงผมจะมีอาวุธ 4 ดาว 5 ดาวแบบแทบจะทุกชิ้นเลยนะ ผมก็ยังจะใช้ 2 ชิ้นนี้อยู่เพราะมันเป็น 2 ชิ้นที่ดีมากๆ และ unique มากๆนะครับเอฟเฟกของการขัดเกลาเอฟเฟกของ sub-stat เองคือแทบจะไม่มีอาวุธ 4 ดาวหรือ 5 ดาวอะไรที่มันสู้ได้เลย หรือดีเท่ากับพวกนี้เลยนะฮะแต่เอาจริงๆมันก็มีดีคนละแบบนั่นแหละแต่ดีในแบบของพวกมันนะแทบจะไม่มีเลย ประมาณนั้นนะ ซึ่งเอาจริงๆ เพื่อนๆ บางคนก็อาจจะเดาได้แล้วจากเอา Albedo มายืนนะครับ แล้วก็เป็นอาวุธที่เพื่อนๆ น่าจะมีใช้กันอยู่ค่อนข้างเยอะแหละ ซึ่งอาวุธที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของสมุดมังกรนะครับ Thrilling Tale of Dragon Slayer และทางด้านของ Harbinger of Dawn หรือก็คือดาบ Harbinger นั่นแหละ ซึ่ง 2 ชิ้นนี้มีความ unique ในแบบของตัวมันเองนะครับ และบอกเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีควรเก็บเอาไว้สัก 2-3 ชิ้นก็ได้จะดีมากๆนะครับ ขัด 5 เก็บไว้สัก 2-3 ชิ้นนะ เก็บไว้ได้ใช้แน่นอนนะ แต่สำหรับสมุดจริงๆ เอามาสักเล่มหรือ 2 เล่มก็ได้นะ ใช่ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ควรมีเก็บไว้นะควรมีเก็บไว้ และเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปนี้นะครับว่าทำไมถึงมันมีประโยชน์มากๆนะ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงทางด้านของดาบ Harbinger of Dawn ก่อนละกันไหนๆผมก็เอา Albedo มายืนแล้วนะ ซึ่ง Harbinger of Dawn นะครับก็จะเป็นดาบ 3 ดาวที่สามารถหาได้จากกาชาและก็การเล่นไปมานะครับ เหมือนเขาจะแจกด้วยนะในเนื้อเรื่องเองนะครับ ซึ่ง base stat นะครับก็จะมี Base Attack อยู่ที่ 39 จนถึง 401 นะ Level 90 นะครับ และ Sub Stat จะเป็นทางด้านของ Crit Damage ที่เริ่มต้นที่ 10.2%ถึง 46.9% บอกเลยว่าโคตรเยอะ และสำหรับการขัดเกลานะครับก็คือเมื่อเลือดของตัวละครที่ใช้ดาบเล่มนี้สูงกว่า 90%นะครับ จะทำการเพิ่ม Crit Rate ให้ 14% ณ ขัด 1 และจะเพิ่มสูงสุดถึง 28% ณ ขัด 5 นะครับ บอกเลยว่าสูงมากๆนะ ถ้าเกิดให้เทียบแบบโง่ๆเลยนะครับ สมมตินะ เทียบกับ Artifact ดีกว่า ว่าเราจะต้องมีกี่ stat เพื่อที่จะเอามายัดตรงนี้ ยัด crit damage กับ crit rate ตรงนี้นะ เราพูดถึงแบบ stat แบบสวยๆเลยนะ แบบสวยหรูเลยนะครับ อย่างเช่น crit damage ที่สูงสุดจะได้ประมาณ 7.8%ใช่ไหม แล้วก็เอา 46.9 หาร 7.8%ก็จะเท่ากับ 6 ครั้ง เราต้องลง stat crit damage 6 ครั้งแบบสวยๆ ดีๆ สูงๆ ถึงจะได้ crit damage เท่ากับ 46.9%บอกเลยว่ายากมาก ยากมากนะ และนอกเหนือจาก crit damage ที่เราได้รับนะครับ ก็จะมีทางด้านของ crit rate ที่จะได้สูงสุดถึง 28%นะครับ และ 28%นี้ก็เอามาหารกับ 3.8 หรือ 3.9 วะน่าจะ 3.9 มั้ง น่าจะเป็น stat ที่ได้สูงสุดสำหรับ Artifact นะครับ ซึ่งจะเท่ากับ 7.1 ครั้ง ก็เนี่ยมันยากมากนะครับ ยากมากนะ เพื่อนๆก็คงเห็นโดยคร่าวๆแล้วครับ ว่าโดยรวมก็คือจะต้องได้ crit rate กับ crit damage ที่ stat สูงมากๆนะครับ ถึง 10 กว่าครั้งด้วยกันเลยนะ คือมันยากมากๆนะครับ และแน่นอนนะครับว่าดาบเล่มนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี Base Attack ที่ต่ำกว่า 4 ดาวและ 5 ดาวนะครับ แต่เนื่องด้วย crit rate กับ crit damage ที่สูงมากๆนะฮะทำให้มันเหมาะกับตัวละครที่เน้นเป็น sup เพราะหนึ่งเลยนะครับ มันมีเงื่อนไขในการใช้ก็คือเลือดที่จะต้องมากกว่า 90%แล้วถ้าเกิดเราเอาสาย sup ก็คือแน่ๆแหละว่าเราจะไม่ค่อยเอาตัวนั้นมาเดิน และเท่ากับว่าเราจะแทบจะไม่เสียเลือดให้กับตัวนั้นที่ถืออยู่เลยนะครับ บอกเลยว่ามันจะมีประโยชน์กับตัวนั้นมากๆ อย่างเช่น Albedo นะ และนอกเหนือจากว่าที่มันเป็น sup ที่ดีแล้วนะครับ Albedo เองก็ยังเน้นทางด้านของ Defense เป็นหลักด้วยนะสำหรับสกิล E นะครับย้ำว่าสำหรับสกิล E นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสกิล E ไอเปรี้ยๆของมันน่ะ มันจะ base จาก Defense เป็นหลักนะ ซึ่งเท่ากับว่า Base Attack ของ Albedo นี่แทบจะไม่ได้ใช้นอกจากตอน ulti หรือตอนวางดอกไม้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น Base Attack ที่ต่ำสำหรับดาบเล่มนี้นะครับ ก็จะแทบไม่มีผลต่อ Albedo เลย และสิ่งที่ Albedo ได้รับก็คือ crit rate กับ crit damage ที่สูงมากๆ และมีประโยชน์มากๆ จนทำให้ตัว Albedo นั้นเปรี้ยแรงมาก แรงมากๆนะครับ และแน่นอนแหละมันไม่ได้เหมาะสำหรับ Albedo เฉยๆ ไม่แน่นะครับ ในอนาคตเองก็อาจจะมีทางด้านของตัวละครที่เน้นทำ damage เหมือน Albedo นะครับ ที่เน้น stat อื่นไม่ได้เน้น stat attack จนทำให้ดาบเล่มนี้นั้นได้เฉิดฉายอีก เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็ลองเก็บไว้สักเล่มถึง 2 เล่มดูก็ได้ เผื่อวันหนึ่งเพื่อนๆจะได้ Albedo มาหรือมี Albedo อยู่นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน หรือถ้าเกิดมันมีตัวอื่นมาก็สามารถใช้ได้ แต่ดาบเล่มนี้เองนะครับก็สามารถใช้กับตัวอื่นได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะใช้งานจริงๆนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันอย่างเช่นทางด้านของชิงชิวเอง หรือแม้กระทั่งเคอร์ฉิงเอง แต่เอาจริงๆผมก็ไม่ได้แนะนำหรอกเพราะว่าตัวพวกนั้นคือมันเน้น attack เยอะอะครับเพราะตัวพวกนั้นก็คือเน้น attack และ energy recharge คือมันมีหลายปัจจัยนะ แต่มันก็สามารถใช้กับตัวอื่นได้ถ้าเพื่อนๆต้องการนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้คุ้มจริงๆ ก็ต้องเป็นตัวที่เฉพาะอย่างเช่น Albedo นะครับ มันจะเหมาะมากๆเลย และถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ Thrilling Tale of Dragon Slayer หรือก็คือสมุดมังกรนะครับ สมุดมังกรสามารถใช้กับใครได้บ้าง และมีใครที่เหมาะบ้างล่ะ อย่างแรกเลยนะครับ มันเป็นสมุดที่สามารถใช้กับตัวเวทได้ทุกตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคลี barbara หรืออะไรก็ว่าไปอยู่ที่ว่าเราจะเล่นตำแหน่งอะไรนะครับ อยู่ที่ตัวเรานะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แล้วแต่เราเลย แต่ที่เหมาะและที่แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเหมาะมากๆและดีมากๆนะ ก็จะเป็นทางด้านของ barbara เอง และทำไมต้องเป็น barbara ล่ะ เพราะหนึ่งเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้นะ มี stat รองที่เพิ่ม HP นะฮะ แต่นอกเหนือจากนั้นมี stat อะไรบ้างล่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง stat กันก่อนละกัน เกือบลืมไปเลย อย่างแรกเลยครับ หนังสือเล่มนี้ก็จะมี base attack อยู่ที่ 39 หน่วยถึง 401 นะครับ ณ ตอนเลเวล90 และ HP ที่เป็น stat รองและเริ่มที่ 7.7 ถึง 15.2%นะเลเวล90 นะครับ แล้วก็มีการขัดเกลาที่สุด Exclusive และดีมากๆนะ ก็คือเมื่อตัวละครที่ถือสมุดนี้อยู่นะครับ ได้ทำการสลับเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวอื่นนะครับ จะทำให้ตัวละครที่เพิ่งสลับเปลี่ยนเข้ามานะครับ ได้รับ Attack เพิ่มขึ้น 24%เป็นระยะเวลา 10 วินาที และสามารถเกิดขึ้นได้ทุกๆ 20 วินาทีนะครับ เอาง่ายๆนะ มี Up Time 10 วิ แล้วก็มี Down Time 10 วินะครับ แต่ที่เห็นได้ชัดนะก็คือเพิ่มพลังโจมตี 24%และถ้าเกิดเพื่อนๆขัดเกลาจนถึงระดับสุดนะครับ ก็จะเพิ่มสูงถึง 48%อันนี้คือดีมากๆนะครับ และถ้าเกิดจะให้ผมอธิบายให้เห็นภาพมากกว่านี้นะ อารมณ์เหมือนแบบว่าเราใส่ตัว support ทั้งหลายแหล่เข้าไปในทีมใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัว DPS 1 ตัว เราสลับออกมาให้แบบวางของกันก่อนนะครับ อย่างเช่นฟิสวางนก เชียงหลิงวางหมี และ ulti และสุดท้ายไป barbara กด E เพื่อ heal ให้กับตัวละครบวกกับการที่เราสลับตัวละครไปเป็นตัวหลักทำให้ตัวหลักของเราได้ Attack เพิ่มขึ้นอีก 48%เป็นระยะเวลา 10 วินาทีทำให้ระยะเวลา 10 วินั้นตัวละครหลักของเราบ้าพลังไปอีก 48%และมันจะแรงขึ้นมากๆนะครับ จริงๆนะแรงขึ้นเยอะนะ มันก็จะเหมือน artifact นาฬิกาชิ้นชิ้นหนึ่งเลยนะ ซึ่งมันแรงขึ้นเยอะนะครับ แรงขึ้นเยอะมากๆ เพื่อนๆต้องลองใช้เลยแล้วมันก็จะเหมาะกับ barbara มากๆ เพราะด้วย stat รองที่เป็น HP ทำให้ heal แรงขึ้นด้วยอะไรด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะต้องใช้กับ barbara เท่านั้นนะ มันก็สามารถใช้กับตัวอื่นได้นะครับ อย่างเช่นโมนา ถ้าเราไม่ได้กะให้โมนาทำ damage ล้านหลักแสนอะไรก็ว่าไปแล้วเราแค่ต้องการให้มันมา buff โอเมนเฉยๆ หรือมากระจุกมอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ใช้ได้หมดเลย มันดีมากนะครับ สมุดเล่มนี้ดีมากๆ โดยเฉพาะ barbara ใช่ barbara แต่นั่นแหละคือมันดีมากๆนะครับ แนะนำให้ลองใช้ดูเลย เพราะสมุดเล่มนี้เองก็สามารถเอาไปช่วยในการลง RB ได้ด้วยนะครับทำให้เราจบ fight ได้เร็วขึ้นเยอะมากๆ และสามารถเอามาใช้ในโลกแบบประจนภัยไปมาก็ได้ เพราะเวลาเราเดินเดินอยู่cooldown ก็คงหายแล้วก็คงสลับไปสลับมาเพื่อรับ buff ใหม่แล้วก็ตีตีตีแป๊บเดียวแตกแป๊บเดียวแตกแป๊บเดียวแตกช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งโดยสรุปแล้วนะฮะอาวุธ 2 ชิ้นนี้ก็จะเป็น 2 ชิ้นหลักๆนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆเก็บเอาไว้นะ เพราะว่าอนาคตเองมันอาจจะได้ใช้ประโยชน์มากกว่านี้ก็ได้นะ เอาจริงๆนะครับมันได้ใช้ประโยชน์แหละ มันค่อนข้างที่จะดีมากๆ ดีมากๆ และไอ้ยิ่งสมุดนะครับก็เป็นอะไรที่ควรมีเลยสำหรับเซต showcase หรือเซตที่แบบว่าชอบทำ damage หลักแสนหลักล้านนะครับ เป็นอะไรที่ควรมีเลยแหละ เพราะมันเป็นหนังสือที่ต้องใช้เลยนะฮะ บอกเลยถ้าเกิดใครเป็นสาย burst ที่แบบชอบเลขสูงๆครับต้องมีนะ ต้องมีเก็บไว้เลย แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าอาวุธ 3 ดาวที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้มันจะไม่ดีนะครับ มันดีแหละ มันดีในแบบของมัน แต่มันก็จะมีอาวุธ 4 ดาวหรือ 5 ดาวที่ดีกว่านะครับ แต่ที่ผมเลือก 2 ชิ้นนี้แล้วเอามาพูดถึงจริงๆ ก็เพราะว่า มันยังไม่มีอาวุธ 4 ดาวหรือ 5 ดาวที่สามารถมาทดแทนในสิ่งที่มันทำได้อะฮะ อย่างเช่นการ buff เพื่อนหรือก็คือการทำให้ตัวละครที่ไม่ได้เน้น Attack แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น Albedo อะไรเงี้ยครับ เพราะ Crit Rate Crit Damage มันดีมากๆ แล้ว buff Attack ตอนสลับตัวทำให้ตัวเอกหรือ DPS ของเราทำ damage ได้เยอะมากๆ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นอาวุธที่ผมไม่ได้พูดไปไม่ใช่ไม่ดี แต่ก็แค่มันสามารถทดแทนด้วย 4 หรือ 5 ดาวได้นะครับ แต่สำหรับของที่ผมพูดไปในคลิปนี้มันยังทดแทนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะ และถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์จริงๆนะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับ จริงๆเพื่อนๆอาจจะเห็นผมใช้ Festering Desire อยู่ใช่ไหม เป็นเพราะว่าผมยังไม่ได้ปั้นดาบ Harbinger of Dawn นะ เพราะตอนนั้นการอัพ Festering Desire มันลดราคา หมายถึงแบบมันคูณ 1.5 ผมก็เลยอัพดาบเป็นนี้ก่อน แต่ตอนนี้คือผมกำลังค่อยๆอัพอยู่นะฮะกำลังค่อยๆอัพอยู่กำลังค่อยๆอัพ ซึ่งตอนนี้ก็ เวลเท่าไหร่แล้ว60 แล้ว เย้ ประมาณนั้นนะฮะ โอเค ไปละ เจอกัน บ๊ายบาย